สวัสดีครับ ทา ทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากิน ว้าย เมนูล้างตู้เย็น <laughs> ซั่วขนมจีนแม่โรสพาแซ่บพี่น้อง ขนมจีนเส้นเหนียวนุ่มเลยเนี่ย ใส่กับกุ้งกุลาที่เหลือซอย ที่เหลือซาซิมิมื้อนั้นล่ะ เมนูค้นตู้เย็น พี่น้องเอ้ย มา มา แซ่บๆ นำกันครับ ผักก็บ่มีหยังมากมายหรอกนี่ คิดอยากเดิกๆ ก็เลยมากินเนี่ยนะพี่น้องนะ นี่ ขนมจีน เส้นขนมจีนแม่โรสพาแซ่บนี่เบิ่งนะ นี่ มา จวดเลย อื้อหือ แซ่บเลยพี่น้อง มา กุ้งสะดุ้ง อื้อหือ หิวข้าว มีหยังกิน เห็นเส้นเพิ่น นี่นะ สั่งได้นะพี่น้องเนาะ มีกระเทียมโทนพร้อม แม่โรสพาแซ่บ อื้อหือ มันเนี่ย แนวห้องก่อน นี่กุ้ง สวยๆ มือเดียว เป็นจั่งใด ผักบ่มี แซ่บคือเก่า หัวกุ้ง ครับ พี่น้อง กุ้งงามๆ สำหรับคนเดียว ห่อหนึ่งก็อิ่มแล้ว ห่อนี่อิ่ม บ่ต้องแช่น้ำเลย ต้มเลย ขาดแต่สะตอกับเม็ดกระถิน นั่น <coughs> เห็นบ่ มีแคบหมูนะ แซ่บ สีสัน เดี๋ยวคลิปหน้ามีเรื่องสิเว้าให้ฟังพี่น้อง มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ มาตั๋วให้ผมเติมเงินให้ นะ คลิปหน้าสิเว้ารายละเอียดให้ฟัง ปลอมเฟซ <coughs> ปลอมเฟซพี่สาวมาหลอกเฮา พี่สาวผม เติมเงินโทรศัพท์ให้แหน่ คิดในใจว่าพี่สาวบ่เคยให้เติมเงินให้จักเทื่อ เกิดมาอยู่นำกัน เอะใจ ตอนแรกเข้าแอปจะโอนเลยพี่น้อง จะโอนแล้ว เข้าแอปจะโอนแล้ว <coughs> ก็เลยเอะใจว่า เอ้า เบอร์คือบ่คุ้นวะ มันส่งเบอร์มาครับ ว่าดีแทคเด้อว่าซั่น ก็เลยลองโทรไปเบอร์นั้นเนาะ ตัดสายถิ่ม โทรไปเฟซ ก็ตัดสายถิ่ม บ่แม่นแล้ว <coughs> หนีแต่ไหวตัวทัน ผมเจอมาสองเทื่อแล้ว แบบ มันสิอ้างชื่อพวกคนที่เฮารู้จักนี่ล่ะ เอาเฟซมาหลอก พอดีโทรไปถามพี่สาว ขณะที่โทรไปหาพี่สาว ก็ลงคุยกับพี่สาวอยู่ เพิ่นก็พิมพ์มาเด้ เติมให้แหน่ เดี๋ยวสิคืนให้มื้อนี้ล่ะ <laughs> โอ้ ห่าเอ้ย คือบ่เนียนแท้เนาะวะ ดีแต่ไหวตัวทัน เดี๋ยวคลิปหน้าสิเว้าให้ฟังอีกเต็มๆ เอาพี่น้อง โอ้ แซ่บเลย อันนี้อะ ก็ที่มันสิบ่เป็นเส้นยาวๆ คือผมเอาไว้ดนโพด คาแต่ฝอย คาแต่ไปถอน มันก็เลยเย็น มันก็เลยขาด <laughs> คันกินใหม่ๆ เส้นมันจะเหนียวนุ่ม แก้คาวหลายโพด เออ เนาะ ขอบคุณทุกแรงทุกซับทุกการติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม